ทั้งหมดในมือผมจะทำการแจก FC นะครับดังนั้นกิจกรรมนี้ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันและดูคลิปให้จบนะครับให้หมดเลยเนี่ยเอาไปเลยผมไม่เก็บไว้ไม่หวงด้วย
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่อง Yataliban ทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาดกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban โอเคครับเราต้อง ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับผม แต่แป๊บ เราแวงไว้ก่อนวันนี้ทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมย่าก็เราได้ของมาจาก GM อีกแล้วไม่รู้ว่าจะเรียกว่า GM ได้หรือเปล่านะครับก็ส่งมาจาก AirPay นะครับที่ผมเขียนปากกานี่ผมเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลบางอย่างที่ไม่สามารถบอกได้อย่างเช่นเบอร์โทรของเขาที่ส่งมานะครับแล้วก็ที่อยู่ผมกับเบอร์ผมนะครับกันคนโทรไปป่วนนั่นเองก็ของสิ่งนี้นะครับถูกส่งมาจาก AirPay ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนถ้าหากว่าเป็นของที่ไม่ค่อยอะไรมากผมก็จะเอาลงนี้ไหมนะลงไว้แล้วกันนะครับมาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ยาวมากแต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้ลุ้นไปด้วยกันกับผมว่าของข้างในเนี่ยมันคืออะไรนะครับ <coughs> โควิดแน่นอนล้อเล่นนะครับส่งตรงจาก AirPay นะครับมาดูกันว่าของข้างในเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราต้องฉีกกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาออกมาทีละอย่างนะครับแต่อย่างแรกที่ผมเห็นเลยมีสัญลักษณ์ AirPay อยู่อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจผมดึงออกมาดูก่อนอ๋อเป็นหมวกครับดึงออกมาก่อนเป็นหมวกครับท่านผู้ชมอ๋อสกิน ROV อยู่ด้านหน้านะครับ ROV Arena of Valor นะครับเป็นหมวกนะครับข้างหลังเป็นงานปัก AirPay นะครับใครจะเอาใบนี้ 15,000 นะฮะเขาเรียกหมวกอะไรอย่างนี้แก๊ปเหรอ แก๊ปเหรอแก๊ปแรกที่เป็นรูอะเป็นรูใส่อะ ครับนะอันนี้แก๊ปอันนู้นครับเดี๋ยวลองใส่ดูได้อยู่นะแต่ผมไม่ค่อยชอบใส่หมวกเท่าไหร่นี่เป็นไงนี่หมวกนะครับชิ้นแรกที่ได้เดี๋ยวเรามาดูของอื่นๆที่ได้นะครับอันนี้เราวางไว้ตรงนี้แล้วกันหมวก ROV นะครับ ชิ้นต่อมาครับเป็นอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย พวงกุญแจเดี๋ยวผมลองแกะออกมาดู detail ก่อนนะ อ๋อเป็นพวงกุญแจ สกรีนบนเขาเรียกว่าอะไรนี่ยางอย่างนี้นี่ซิลิโคนได้ปะเป็นซิลิโคนแล้วกันผมเรียกว่าซิลิโคนนะครับเป็นการสกรีนทับลงไปนะครับตัวนี้ก็เป็นคิซี่นะครับเหมือนจะเป็นพวงกุญแจห้อยต่างๆนานาได้กระเป๋ากุญแจรถหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเป็นลายคิซี่ใน ROV นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูของอื่นก่อนมีอะไรอีกบ้างต่อมานะครับเป็นพวงกุญแจเหมือนกันนะครับเป็นลูเมียนะครับแล้วก็ไวโอเลตครับอุ้ยน่ารักสุดเลยไวโอเลตนะครับนี่ไวโอน่ารักมากแล้วก็แรดครับแรดร่างธรรมดาทุกตัวเป็นร่างธรรมดานะครับเป็นร่าง origin ตอนแรกมาเลยนะครับตอนนี้ออกมาแล้วทั้งหมด4อันนะครับมีอีกไหมมีอีกนะครับเป็นน้องเนยบัตเตอร์ไฟนะครับท่านผู้ชมร่างปกติเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ AirPay ส่งมาให้ทั้งหมด6อย่างเอ้ย2อย่างนะครับ6ชิ้นนะครับ2อย่างอย่างแรกเป็นหมวกอย่างที่2เป็นพวงกุญแจนะครับผมก็คิซี่ลูเมียไวโอเลตแรดบัตเตอร์ไฟนะครับก็ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะเก็บเอาไว้แค่อย่างนี้อย่างเดียวนะที่เหลือผมอยากจะแจกเพื่อนๆนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะมาแจกเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงโปรโมชั่นของเจ้า AirPay ดีกว่าไหนๆเขาก็ให้ของฟรีเรามาแล้วนะครับโปรโมชั่นของ AirPay ที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับผมก็คือเติมครั้งแรกรับเงินคืนสูงสุด 100% นะครับสูงสุดเนี่ย59 บาทนะเติมเกม RoV ครั้งแรกนะครับผมด้วย AirPay Wallet ผ่าน Google Pay นะครับรับเงินคืน 100% นะครับสูงสุด 59 บาทนะครับสายฟรีเนี่ยที่ไม่อยากเสียเงินนะครับผมแนะนำเลยใช้ AirPay Wallet ในการเติมนะครับเราก็ได้เงินคืนมาแบบฟรีๆแล้วนะครับได้คูปองด้วยแถมได้เงินคืนด้วยก็เหมือนไม่ได้เสียอะไรครับแถมเราได้กำไรมาเป็นคูปองอีกนะครับส่วนสายเติมเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับต่อให้เคยเติมมาแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าใช้แบบว่า AirPay Wallet ครั้งแรกนะครับก็ได้รับเงินคืนเหมือนกัน59 บาทนะครับอย่างน้อยนะครับก็เป็นของฟรีนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะช่วงหลังๆนะครับ AirPay มีโปรโมชั่นมาเยอะแยะมากมายก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจของ AirPay นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างและนี่ก็เป็นสิ่งทั้งหมดที่เราได้ในวันนี้อันดับแรกหมวก ROV งานปัก AirPay ด้านหลังก็เป็นเจ้า 5 อย่างนี้นะครับผมจะเก็บเอาไว้เฉพาะหมวกอย่างเดียวละกันนะครับเอาไว้ใส่เก๋ๆส่วนตัวเนี้ยผมอยากจะแบ่งปันแฟนคลับที่น่ารักของผมนะครับโดยทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นหมดเลยนะครับผมเราจะมาร่วมลุ้นสนุกกันโอเคครับทุกคนมาพูดในส่วนของกติกาดีกว่าผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้ของฟรีนะครับแล้วก็มันก็น่ารักมากๆแล้วก็ exclusive มากๆ exclusive ก็คือแบบ มันแบบว่าหายากนั่นเองนะครับไม่ได้กันง่ายๆนะก็วิธีการร่วมสนุกเนี่ยผมจะทำการโพสต์ชุมชนนี่ผมกำลังจะโพสต์เลยเนี่ยโพสต์ชุมชนว่าเริ่มกิจกรรมจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาคอมเมนต์ว่าอยากได้อะไรนะครับ1คนเนี่ยเลือกได้1อย่างและห้ามเม้นเกิน1คอมเมนต์นะครับถ้าหากว่าทุกคนเม้นเกิน1คอมเมนต์ระบบจะไม่สามารถสุ่มได้นะครับดังนั้น1คน1คอมเมนต์เท่านั้นนะครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ก่อนแล้วก็มาที่ชุมชนของย่าตาลีบันนะครับแล้วก็มาหาโพสต์นี้ที่เขียนว่าเริ่มกิจกรรมนะครับจากนั้นเนี่ยก็มาคอมเมนต์ว่าอยากได้ตัวไหนอย่างเช่นอยากได้บัตเตอร์ไฟค่ะแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมอยากได้บัตเตอร์ไฟนมใหญ่ดีค่ะแล้วก็จากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้วยนะครับในชุมชนนั้นเลยผมจะทำการสุ่มนะครับ5ผู้โชคดีที่ได้แต่ละอันนะครับว่าใครได้อันไหนนะครับถ้าหากว่าใครที่แบบว่าไปแย่งกันที่ตัวสวยๆมากเนี่ยก็อาจจะโอกาสได้น้อยนะครับแต่ตัวไหนที่คนไม่ค่อยสนใจเนี่ยอาจจะมีคู่แข่งน้อยนั่นเองนะครับก็มาลองดูครับว่าใครจะได้5ตัวนี้นะครับผมไม่งอกแล้วผมไม่เก็บไว้เลยด้วยนะครับผมจะแจกมาเลยทั้ง5อันนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันในชุมชนย่าตาลีบันนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับก็มาแกะถุงจาก AirPay เฉยๆก็ขอบคุณทาง AirPay ด้วยนะครับที่ส่งของดีๆมาให้เราได้ใช้กันหมวกอันนี้ผมได้ใส่แน่นอนแต่นี้ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ใช้นะครับผมเลยส่งต่อให้กับน้องๆ FC ที่น่ารักดีกว่าผมว่ามันน่าจะได้มีประโยชน์กับน้องๆมากกว่านะครับ5อันผมก็ไม่รู้จะเอาทำไมผมก็ไม่เก็บไว้ละกันนะครับแจกนะครับโอเคแจกวันนี้เลยเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ย่าตาลีบันขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่น AirPay ได้เงินคืนด้วยนะครับวันนี้น้องไวโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า